พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องมาเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องไทยส่งออกแป้งมันสำปะหลังจีนรับไม่อั้นทำไมถึงราคายังไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังเรามาฟังรายละเอียดกันก่อนค่ะพี่น้องคะ ไทยส่งออกแป้งมันสำปะหลังไตรมาส 1.8 หมื่นล้านบาท ขยาย 49%ตลาดจีนรับเบอร์หนึ่งคู่ค้าไทย แนะรัฐบาลควรเร่งหนุนงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์ หวังดันรายได้ให้ชาวไร่มันกว่า 700,000 รายพุ่งนะคะ นายพูนพงษ์ นัยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า กระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า การส่งออกแป้งมันสำปะหลังดิบมีมูลค่ารวม 18,116.19 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 49.12 แป้งมันสำปะหลังแปรรูปมูลค่ารวม 8,578.13 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 4.99 นะคะ แม้ว่าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในช่วงไตรมาสแรกของปี 2567 มูลค่าการส่งออกรวมอยู่ที่ 33,167.38 ล้านบาท หดตัวนะคะ ร้อยละ 16.39 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ ซึ่งเกิดจากปริมาณการส่งออกมันเส้นลดลงค่ะ สำหรับตลาดส่งออกที่สำคัญของไทยได้แก่ประเทศจีน ซึ่งไทยส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั้งหมดไปตลาดจีนถึงร้อยละ 48 ของมูลค่าการส่งออกของไทยไปโลก และไทยเป็นแหล่งนำเข้าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอันดับหนึ่งของจีน ซึ่งไทยมีส่วนแบ่งตลาดร้อยละ 48.87 ของมูลค่าการนำเข้าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั้งหมดของจีนค่ะ สำหรับส่วนตลาดส่งออกที่สำคัญอื่น ๆ ของไทยได้แก่ประเทศอินโดนีเซียร้อยละ 12.82 ของมูลค่าการส่งออกของไทยไปโลก ญี่ปุ่นร้อยละ 9.99 ส่วนประเทศไต้หวันนั้นร้อยละ 5.4 และประเทศมาเลเซียร้อยละ 3.73 ค่ะสำหรับผลผลิตปี 2567 ได้ทยอยออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2567 โดยมีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 3,096 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ลดลงร้อยละ 6.27 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ และคาดว่าตลอดปี 2567 จะมีผลผลิต 26.88 ล้านตัน ลดลงร้อยละ 12.21 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับมันสำปะหลังไทย ใช้เป็นวัตถุดิบในหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มยากระดาษสิ่งทอกาวหรือเอทานอลและยังเป็นแป้งที่ปราศจากกลูเตนตามธรรมชาติจึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพมีจุดเด่นนี้จึงช่วยเพิ่มพูนคุณค่าและมูลค่าการตลาดให้กับแป้งมันสำปะหลังนะคะต่อมาเรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 กันว่าแนวโน้มราคามันสำปะหลังหลังจากที่ประเทศจีนรับซื้อไม่อั้นทำไมราคาจึงไม่ยอมขึ้นสักทีเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันค่ะราคามันสำปะหลังหัวมันสดนะคะณโรงแป้งอำเภอสีคิ้วนครราชสีมานะคะแป้ง 20% ราคาจะอยู่ที่2บาท25สตางค์นะคะ แป้ง 25% ราคาจะอยู่ที่2บาท50สตางค์และแป้งเปอร์เซ็นต์แป้ง 30% ราคาจะอยู่ที่2บาท75สตางค์เปอร์เซ็นต์แป้ง 32% ราคาจะอยู่ที่2บาท85สตางค์ค่ะสำหรับเปอร์เซ็นต์แป้ง 34% ราคาจะอยู่ที่2บาท95สตางค์นะคะนี่คือราคาหัวมันสด โรงแป้งอำเภอสีคิ้วโคราชค่ะทุกคน สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนั้น โรงแป้งเอี่ยมอุบลนะคะเอี่ยมอีสานอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีราคาอ้างอิงตอนนี้ อยู่ที่3บาท20สตางค์แป้ง 30% นะคะสำหรับแป้ง 22% นั้นราคาไปขายเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท70สตางค์นี่คือโรงแป้งจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับบางท่านก็มีมันรวมไปขายราคาจะอยู่ที่2บาทถ้วนแต่เราไปขาย เมื่อวานนี้ราคาจะอยู่ที่2บาท70นะคะสำหรับแป้ง 22% นะคะต่อมาเรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะคะเอาเป็นหัวมันสดก่อนค่ะคุณผู้ชมหัวมันสด 25% แต่ละจังหวัดจะมีราคาเท่าไหร่วันนี้วันที่4ธันวาคมไม่มีว่าราคาหัวมันสดจะขึ้นเลยนะคะตามข้อมูลมันเส้นก็ลดลงมันสดก็ลดลงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ เรามาดู ราคาหัวมันสดกัน โรงแป้งนะคะมันสำปะหลังหัวมันสดโรงแป้ง 25% ค่ะคุณผู้ชมจังหวัดชลบุรีราคาลดลงนะคะเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท15สตางค์ถึง2บาท35สตางค์ณวันนี้วันที่4ธันวาคมจังหวัดชลบุรีราคาจะอยู่ที่2บาท30สตางค์ก็ลดลงมา5สตางค์นะคะส่วนจังหวัดระยองนั้นราคายังคงที่นะคะ2บาท25สตางค์ถึง2บาท35สตางค์ค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราราคายังลดลงนะคะราคาเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท60สตางค์ณวันนี้ราคาลดลงมาเหลืออยู่ที่2บาท50สตางค์นะคะจังหวัดสระแก้วราคาลดค่ะคุณผู้ชมราคาเมื่อวันก่อนจะอยู่ที่2บาท40สตางค์วันนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่2บาท30สตางค์นะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ราคายังลดลงเหมือนเดิมนะคะ ราคาเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท20 สตางค์ถึง2บาท80 สตางค์วันนี้ราคาจะอยู่ที่2บาท15 สตางค์ถึง2บาท80 สตางค์ค่ะ ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นราคาก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ละพื้นที่ลดลงฮวบฮาบเลยค่ะคุณผู้ชม จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ราคาลดเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท60 สตางค์วันนี้ราคาอยู่ที่2บาท70 สตางค์นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดราคาลดเช่นเดียวกันค่ะ ราคาเมื่อวันก่อน2บาท55 สตางค์วันนี้ลดลงมา2บาท50 สตางค์ค่ะ จังหวัดขอนแก่นราคายังคงที่2บาท50 สตางค์นะคะ ส่วนมหาสารคามยังคงที่นะคะ2บาท60 สตางค์ค่ะ ส่วนอุดรธานีราคายังคงที่2บาท50 สตางค์นะคะ เรามาดูราคามันเส้นกันจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย ประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะคะอำเภอเมืองและอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีราคาลดลงนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่6บาท25 สตางค์วันนี้เหลืออยู่ที่6บาท20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ สำหรับบางไทรราคายังคงที่6บาท15 สตางค์ค่ะ นครหลวงราคาลดนะคะ วันก่อนอยู่ที่6บาท15 สตางค์ถึง6บาท20 สตางค์วันนี้ราคาอยู่ที่6บาท10 สตางค์ถึง6บาท20 สตางค์ก็ลดลงไป 5 สตางค์นะคะสำหรับจังหวัดลพบุรีนะคะ ราคายังคงที่ราคา6บาท10 สตางค์นะคะ เรามาดูตลาดข้อมูลตลาดจีนกันบ้างนะคะ มันเส้นภายในราคาจะอยู่ที่ 1,980 ถึง 2,000 หยวนต่อตันนะคะสำหรับข้อมูลตลาดไทยมันเส้น FOB นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 200 ถึง 200 ดอลลาร์ต่อตันค่ะสำหรับแป้งมัน FOB นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 405 ถึง 460 ดอลลาร์ต่อตันนะคะ เรามาดูส่วนของ ตลาดเวียดนามกันบ้างนะคะ มันเส้น CNF ราคาจะอยู่ที่ 220 ถึง 225 ดอลลาร์ต่อตันนะคะสำหรับแป้งมัน CNF นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 395 ถึง 445 ดอลลาร์ต่อตันนะคะ เรามาดูในส่วนของราคากากแห้งโรงอัดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกันบ้างนะคะ ราคากากแห้งราคาลดค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท40 สตางค์ถึง2บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมณวันนี้ราคาลดลงมาเหลืออยู่ที่2บาท40 สตางค์ถึง2บาท50 สตางค์นะคะ ส่วนโคราชนั้นราคากากแห้งราคายังคงที่2บาท40 สตางค์ค่ะสำหรับจังหวัดสระบุรีอำเภอ บ้านหมอนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม จังหวัดสระบุรีบ้านหมอนะคะ ราคาจะอยู่ที่2บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ เรามาดูฝั่งของโรงงานอาหารสัตว์กันบ้าง มันเส้นราคาจะอยู่ที่7บาท10 สตางค์ถึง7บาท20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคายังคงที่นะคะ ส่วนของมันเม็ดราคายังคงที่ค่ะ คือ7บาท10 สตางค์นะคะ ส่วนราคาของกากแห้งโรงงานอาหารสัตว์นะคะ กากแห้งราคาจะอยู่ที่3บาท70 สตางค์ถึง3บาท80 สตางค์นะคะ ส่วนราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาขึ้นแล้วนะคะ คุณผู้ชมดีใจกับราคาข้าวโพดด้วยนะคะ ราคาข้าวโพดขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละ9บาท50 สตางค์ถึง10บาท40 สตางค์ค่ะ ส่วนราคาแป้งมันสำปะหลังในประเทศไทยราคาจะอยู่ที่ กิโลกรัมละ 14บาท50 สตางค์นะคะ ส่วนต่างประเทศนั้น ราคาแป้งมันสำปะหลังอยู่ที่ 465 ดอลลาร์ต่อตันนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมคลิปนี้จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ขอลาทุกท่านไปก่อน หวังว่าพี่น้องของเราคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับราคามันสำปะหลัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีนะคะ